มาแล้ว ขณะนี้หมอกฟ้าเป็นตัวนำคู่กับครุฑจันทรา ไปสี่ขณะนี้ ไอดอนโนผ่านมาเป็นตัวนำแล้วหมอกฟ้าเป็นตัวที่สอง ที่ไปสามขณะนี้ ไอดอนโนเป็นตัวนำครุฑจันทราเป็นตัวที่สองหมอกฟ้าที่สาม ที่โค้งไป สิบจอกทางตรงขณะนี้ ไอดอนโนเป็นตัวนำครุฑจันทราเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ไอดอนโนเป็นตัวนำครุฑจันทราเป็นตัวที่สอง หมอกฟ้าที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่สอง ไอดอนโนหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่งหนึ่งนาทีศูนย์จุดสามสี่วินาที ครุฑจันทราหมายเลขห้าชนะที่สองเวลาวิ่งหนึ่งนาทีศูนย์จุดเจ็ดศูนย์วินาที หมอกฟ้าหมายเลขสี่ชนะที่สามเวลาวิ่งหนึ่งนาทีสองจุดเจ็ดเก้าวินาที